สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องพื้นเอียง วิธีการทดลองคือเราจะวัดความเอียงสามมุม ได้แก่มุม ห้าสิบห้า องศา มุม สี่สิบห้า องศา และมุม สามสิบ องศา โดยระยะทาง สามสิบเจ็ด เซนติเมตร มุม ห้าสิบห้า องศา วัดระยะเวลาได้ ทางที่หนึ่งได้ ศูนย์จุดสองหก วินาที ครั้งที่สองได้ ศูนย์จุดสองแปด วินาที ครั้งที่สามได้ ศูนย์จุดสองห้า วินาที มุม สี่สิบห้า องศา วัดระยะเวลาได้ ครั้งที่หนึ่งได้ ศูนย์จุดสามแปด วินาที ครั้งที่สองได้ ศูนย์จุดสามหก วินาที ครั้งที่สามได้ ศูนย์จุดสามเจ็ด วินาที มุม สามสิบ องศา วัดระยะเวลาได้ ครั้งที่หนึ่งได้ ศูนย์จุดสี่แปด วินาที ครั้งที่สองได้ ศูนย์จุดสี่หก วินาที ครั้งที่สามได้ ศูนย์จุดสี่เก้า วินาที มุม ห้าสิบห้า องศา ได้ค่าเฉลี่ยคือ ศูนย์จุดสองหก วินาที มุม สี่สิบห้า องศา ได้ค่าเฉลี่ยคือ ศูนย์จุดสามเจ็ด วินาที มุม สามสิบ องศา ได้ค่าเฉลี่ยคือ ศูนย์จุดสี่แปด วินาที สรุปผลการทดลองคือ มุม สามสิบ องศา ใช้เวลามากที่สุดในระยะเวลา ศูนย์จุดสี่แปด วินาที รองลงมาคือมุม สี่สิบห้า องศา ระยะเวลา ศูนย์จุดสามเจ็ด วินาที และมุม ห้าสิบห้า องศา ระยะเวลา ศูนย์จุดสองหก วินาที ขอขอบคุณครูนลิน ชลชาญกิจ ที่ทำให้เรารู้เรื่องพื้นเอียง